อ่าเร็วๆลูกเร็วๆป่ะ ค่ะ วันนี้เป็นวันปัจฉิมของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกโรงเรียนเทพพิทักษ์พิทยา ค่ะ ก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปทำมิสซาอยู่ที่โบสถ์ก่อน อันนี้ก็จะเป็นทางลัดนะคะ จากโรงเรียนไปโบสถ์นะคะ ก็จะเป็นสะพานเล็กๆค่ะ อ่าเดินให้มันตรงลูกเดินให้เป็นระเบียบค่ะ พอเข้าไปในโบสถ์จะได้จัดที่นั่งให้เรียบร้อยจะได้รวดเร็ว ไปต้อง ดีใจไหม ดีใจครับ ดีใจ <laughs> ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เอาไปไหนลูกต้นไม้อะ เอาไปทำอะไรน้องพี เหรอ เออโอเค เดี๋ยวซิสเตอร์ตามมาลูก เดี๋ยวซิสเตอร์ตามมาแป๊บนึง อ่า นี่ก็คือโบสถ์ นะคะ ของชุมชน บุงไหมนะคะ เป็นโบสถ์ใหม่ค่ะ เพิ่งสร้างเสร็จนะคะ ได้ประมาณหนึ่งปีค่ะ เราก็จะมาทำมิสซาอยู่ที่นี่ ปิดภาคเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ